2ที่ 3 แล้วก็ชมเชยด้วยค่ะ
นี่คืองานส่งเสริมการจำหน่ายและการบริโภคสินค้าเกษตรและอาหารปลอดภัยจังหวัดสิงห์บุรี
เริ่มต้นที่ 3,000 บาทนะคะที่ 2 ก็ 2,500 บาทค่ะที่ 3 2,000บาทแล้วก็ ชมเชย 3 รางวัลรางวัลละ 1,000 บาทเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะคะ
จัดที่ตลาดเกษตรกรสี่แยกดงมะขามเทศอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรี โดยสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสิงห์บุรี ช่วงนี้เป็นการประกวดแข่งขันตำส้มตำปูปลาร้าไทยนะครับผมอยู่ด้วยกัน6ทีมนะครับ
ให้นัดเหรอ ยังไม่ให้เบียร์อยู่เนี่ย
ตำปูปลาร้าไทยนะน่าทานน่าทานนะได้ก็ดีครับไปให้คนที่บ้าน
ไม่เอาทัพพีตัก
ได้รับความเอื้อเฟื้อจากทีมตำติดแซ่บนะครับอยู่ที่ไหนกันครับ
อยู่เนี่ยในตลาดนะคะ
อะไรฮะขอบคุณนะครับเอานิดหน่อยพอครับพอแล้ว
นี่เส้นขนมจีน
รวมไปเลยครับ
อันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวยกไปบนรถไม่เป็นไรเดี๋ยวยกผักขึ้นรถ
ขอบคุณนะครับ
ไม่มีถุงหิ้วนะคะ
ไม่เป็นไรครับผมได้รับความเอื้อเฟื้อจากทีมตำติดแซ่บนะครับผมขอบคุณมากครับ
ไปตามคนเรายกของขึ้นกันค่ะ
ตอนนี้คณะกรรมการกำลังชิมส้มตำทั้งหมด6ทีมนะครับของเกษตรกรนะครับผมเดี๋ยวอีกสักครู่คงได้รับการประกาศชื่อนะครับขอบคุณนะครับกรรมการทุกคนครับ